ก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอเสือทศกายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่กันนะครับ ก็คือกิจกรรมอะไรนะ ใน Lucky Royale อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับกิจกรรมนี้นะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ผมก็ได้เลือกอันที่ผมอยากได้สองอันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมเอาหมีกับเอาชุดนี้ออกนะครับ เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ ก็ในตู้นี้ก็จะมีของถาวรทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้แต่ราคาค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะ แพงมากๆเลยนะครับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ก็ชุดผมมองไว้ชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือชุดนี้เลย ชุดเอลฟ์เซตเซตคริสต์มาสเอลฟ์นี่แหละครับ ผมอยากได้มากแล้วแล้วเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้โหสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่าเดี๋ยวเรากดไปแล้วนะครับ ไป ได้อะไร โอ้โห โอ้ ได้เซตผู้หญิงนี้ โอ้โห ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยนะ เอาจริงๆ ผมอยากได้ผู้ชายมากกว่า ถ้าไม่ได้เอลก็ขอกระต่ายเนี่ย โอ้โห หมดกันเลย แต่เด้ยังไม่ใช่ผู้หญิงนี้ คือผมมีมีแล้วอะแต่ขาดแค่กางเกง ถ้าได้นี่ก็ โอ้โหเหลือสามสิบแปดเพชรครับคอนโด สมได้ตาเดียวนะครับ แต่เราไปดูชุดกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เปลี่ยนตัวแป๊บนึง เอาแคลเล่แล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้ยข้อความอะไรเนี่ย นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยว ดูซิ นี่น่าจะเป็นชุดซันตีนะฮะ อย่างเท่เลย แล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ย มีลูกกระสุนปืนด้วยนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย น่าจะเป็นระเบิดนะด้านหลัง โอ้โห ดูสิ ระเบิดทั้งลูกกระสุนระเบิดอะไรเต็มตัวไปหมดเลยนะครับ ชุดนี้ ก็กิจกรรมใหม่นะครับ ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะฮะ เอาก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ